ก็สวัสดีทุกท่านที่กำลังเตรียมตัวสอบนะครับ วันนี้ผมได้สรุปกฎหมายรัฐธรรมนูญที่เกี่ยวกับการศึกษานะครับ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับท่านที่กำลังเตรียมตัวสอบนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ในส่วนแรกนะครับ จะเป็นความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับกฎหมายรัฐธรรมนูญ กฎหมายรัฐธรรมนูญมีทั้งหมด 16 หมวด 279 มาตรา ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ 6 เมษายน 2560 ใช้บังคับตั้งแต่วันประกาศก็คือวันที่ 6 เมษายนนะครับ 2560 รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พ.ศ. 2560 เป็นรัฐธรรมนูญฉบับที่ 20 อันนี้ต้องจำนะครับ มีใจความสำคัญคือว่า ประเทศไทยเป็นราชอาณาจักรอันหนึ่งเดียวจะแบ่งแยกไม่ได้ ประเทศไทยมีการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และพระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นประมุขใช้อำนาจอธิปไตยผ่านทางรัฐสภา คณะรัฐมนตรีและศาล ซึ่งในข้อนี้นะครับ เคยออกข้อสอบในหลายสนามมาแล้วนะครับ จะต้องจำนะครับว่าถ้าข้อสอบถามว่าพระมหากษัตริย์ทรงใช้อำนาจอธิปไตยผ่านทางไหนบ้าง ก็ตอบไปว่าทางรัฐสภา คณะรัฐมนตรีและศาล ต่อมานะครับ รัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ บทบัญญัติใดของกฎหมาย กฎหรือข้อบังคับ หรือการกระทำใดขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญ บทบัญญัติหรือการกระทำนั้น เป็นอันใช้บังคับไม่ได้ คณะรัฐมนตรีมีทั้งหมด 18 คน ประธานองคมนตรี 1 คน คือพลเอกสุรยุทธ์ จุลานนท์ องคมนตรีอื่นไม่เกิน 18 คน หน้าที่ถวายความเห็นต่อพระมหากษัตริย์ ในพระราชกรณียกิจทั้งปวงที่พระมหากษัตริย์ทรงปรึกษา คณะรัฐมนตรีมีทั้งหมด 36 คน ตัวย่อก็คือครม.นะครับ นายกรัฐมนตรี 1 คน ซึ่งทุกท่านก็น่าจะทราบดีว่าทุกวันนี้คือใครนะครับ และรัฐมนตรีอื่นไม่เกิน 35 คน หน้าที่ของปวงชนชาวไทยคือเข้ารับการศึกษาภาคบังคับ ต่อมาในหมวด 5 หน้าที่ของรัฐมาตรา 54 ได้กำหนดสาระสำคัญที่เกี่ยวกับการศึกษาไว้ดังนี้นะครับ จะมี 4 ข้อนะครับ ข้อที่ 1 รัฐต้องดำเนินการให้เด็กทุกคนได้รับการศึกษาเป็นเวลา 12 ปี ตั้งแต่ก่อนวัยเรียนจนจบการศึกษาภาคบังคับอย่างมีคุณภาพโดยไม่เก็บค่าใช้จ่าย ตั้งแต่วงเล็บก็คือตั้งแต่อนุบาลถึงมัธยม.3 นะครับ สิ่งที่ต้องจำนะครับ อันนี้คือ12 ปีนะครับ ภาคบังคับ อันนี้ต้องจำนะครับ ตัวเลขตรงนี้ ข้อที่ 2 รัฐต้องดำเนินการให้เด็กเล็กได้รับการดูแลและพัฒนาก่อนเข้ารับการศึกษา เพื่อพัฒนา ร่างกายจิตใจวินัยอารมณ์สังคมและสติปัญญาให้สมกับวัย โดยส่งเสริมและสนับสนุนให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและภาคเอกชนเข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินการด้วย ข้อที่ 3 การศึกษาทั้งปวงต้องมุ่งพัฒนาผู้เรียน ให้เป็นคนดีมีวินัยภูมิใจในชาติ สามารถเชี่ยวชาญได้ตามความถนัดของตนและความรับผิดชอบต่อครอบครัวชุมชน สังคมและประเทศชาติ 4. การจัดตั้งกองทุน เพื่อช่วยเหลือผู้ขาดแคลนทุนทรัพย์ เพื่อลดความเหลื่อมล้ำในการศึกษาและเพื่อเสริมสร้างและ พัฒนาคุณภาพและประสิทธิภาพของครู ในส่วนต่อมานะครับ เป็นเรื่องการปฏิรูปประเทศ ในด้านการศึกษาซึ่งมาตรา 258 จอจานนี่ได้กำหนดสาระสำคัญไว้ 4 ข้อนะครับ ข้อที่ 1 ให้สามารถดำเนินการให้เด็กเล็กได้รับการดูแลและพัฒนาก่อนเข้ารับการศึกษาตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้ เพื่อให้เด็กเล็กได้รับการพัฒนาร่างกายจิตใจวินัยอารมณ์สังคมและสติปัญญาให้สมกับวัยโดยไม่เก็บค่าใช้จ่าย อันที่ 2 ให้การตากฎหมายดำเนินการตากฎหมายนะครับ เพื่อจัดตั้งกองทุนเพื่อช่วยเหลือ ผู้ขาดแคลนทุนทรัพย์เพื่อลดความเหลื่อมล้ำในการศึกษาและเพื่อเสริมสร้าง และพัฒนาคุณภาพและประสิทธิภาพครูให้แล้วเสร็จภายใน1ปี ข้อที่ 2 จัดตั้งกองทุนให้แล้วเสร็จภายใน1ปีนับแต่วัน ที่รัฐธรรมนูญประกาศใช้นะครับ ข้อที่ 3 ให้มีกลไก และ ระบบการผลิตคัดกรองและพัฒนาผู้ประกอบวิชาชีพครูและอาจารย์ ให้ได้ผู้มีจิตวิญญาณของความเป็นครู มีความรู้ความสามารถอย่างแท้จริงได้รับค่าตอบแทนที่เหมาะสมกับความสามารถและประสิทธิภาพในการสอนรวมทั้งมีกลไกสร้างระบบ คุณธรรมในการบริหารงานบุคคลของผู้ประกอบวิชาชีพครู ข้อที่ 4 ปรับปรุงการจัดการเรียนการสอนทุกระดับเพื่อให้ผู้เรียนสามารถเรียนได้ตามความถนัดและปรับปรุงโครงสร้างของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อบรรลุเป้าหมายดังกล่าวโดยสอดคล้องกันทั้งในระดับชาติและระดับพื้นที่ ในส่วนของสาระสำคัญที่เกี่ยวกับการปฏิรูปการศึกษา ผมได้ทำสูตรที่ คิดขึ้นนะครับว่า 3 ให้ 1 ปรับให้ข้อที่ 1 ก็คือ ให้เด็กเล็กได้รับการดูแลและพัฒนา ให้ที่ 2 ให้ตากองทุน ให้ตากฎหมายกองทุนให้เสร็จภายใน 1 ปี อันที่ 3 ให้มีกลไกระบบผลิตคัดกรองและพัฒนาผู้ประกอบวิชาชีพครู อันที่ 4 ปรับปรุงการจัดการเรียนการสอน ถ้าข้อสอบถามสิ่งที่จะต้องดูนะครับ ดูให้ดีว่า โจทย์ถามเรื่องอะไร ถามเรื่องหน้าที่ของรัฐ หรือถามเรื่องการปฏิรูปการศึกษา ตรงนี้นะครับ เพราะว่าโจทย์อาจจะลวงได้ ถ้าโจทย์ถามหน้าที่ของรัฐ หน้าที่ของรัฐก็มี4ข้อ ในส่วนการปฏิรูปการศึกษา การปฏิรูปการศึกษาก็มี4ข้อ ซึ่งพยายามแยกแยะให้ออกทำความเข้าใจโจทย์ให้ดีนะครับ สุดท้ายก็ ขอฝาก ข้อคิดให้ทุกท่านนะครับ ลงมือทำในทุกๆวันเพื่อฝึกวินัยให้ตนเอง ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านที่กำลังเตรียมตัวสอบนะครับ หวังว่าจะเป็นแนวทางให้ทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ